พักช่วงของการรับประทานอาหารณร้านอะไรนะมึง
บัวตอง
โอเค
หมกหยวกกล้วยต้นกล้วย
หายวกหายวก ไม่ออกสื่อค่ะ
นี่ วันนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรน้องปอตี้
ร้านบัวตองค่ะ
แค่นี้ก็สวยแล้ว
นี่อ่ะ ดูกับข้าวที่เราสั่งมาวันนี้
หอม
ร้อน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 
ก็คือกินข้าวนะคะ
มีต้มแซ่บด้วย
นนนี่ และ เชลลี่ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเรียกอะไร
เขาทำคอนเทนต์กันหมดเราก็ต้องทำบ้างแล้วล่ะ
อ่านี่
แต่เมื่อเช้ากูทำอะไร
เราถ่ายไว้หมดแล้วเราถ่ายไว้หมดแล้วว่าเรากินอะไรบ้าง
ปล่อยแล้วไปแล้ว
มึงที่นี่คือที่ไหนร้านบัวตองอยู่ที่ไหน
ร้านบัวตอง
เพชรบูรณ์ไง
เพชรบูรณ์แล้วเหรอ
วิเชียรบุรี
กินข้าวเสร็จแล้ว
ทำไมมึงไม่ถ่ายทางเอาใหม่สิ
เดี๋ยวต้องถ่ายหน้าก่อนแล้วเราก็ค่อยแพนไปที่ทางไง ดีไหมตอนตี้ทำอะไร
เช็ด makeup ค่ะพอดีว่าแบบเป็นคนไม่ชอบมี makeup อยู่บนหน้า
อ๋อก็คือเป็นคนหน้าสดโดยตลอดใช่ไหม่
ใช
เออน้องยานิสาก็คือขับรถไปจนถึงบ้านเลย กินข้าวเสร็จแล้ว
อีแก้วปิ้งไก่ มึงแล้วกินอีดอก แดงเลย
โอเค เฮ้ยถ่าย vlog แล้วว่ะถึงบ้านยานิสาแล้วนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
คุณน้องของ ยานิสาในที่สุดก็ได้มาอยู่ใน vlog ของคุณพี่แล้ว
ก็ปลอมมากก็เล่นเกมเลยหนึ่งตา
<laughs> ทุกคนกำลังทำอะไรฮะ เกมอยู่เกม
กำลังล้างหน้าอยู่ค่ะ
เราดูต่อมึงลงมาเหมือนหมีแพนด้าเลยเหรอ
พักผ่อน
ตาแดงๆอ่ะดูดิ
น่ารักอ่ะ
เหมือนตัวนั้นไงอะไรแพนด้าแลนด์อะไรแพนด้ามันเรียกว่าตัวอะไรนะ
เออ
แพนด้าฟู้ดเหรอ
ฟูดแพนด้า อ่ะช่างมันเถอะ บ๊ายบาย
ทุกคนมันก็คือไม่ใช่มุก ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อต่อตี้
ก็กะว่าจะไปนวดสปาสัก2-3 ชั่วโมงแล้วก็ไปเดินขึ้นเขาแล้วก็ลงมานวดต่อเพราะว่าไปขึ้นเขาแล้วเหนื่อย
ต่อ แผนเพื่อนคือมีเป็นร้อยอะเนาะ
มีเพื่อนเมื่อพร้อม
ตอนแรก <laughs> ตอนแรกเราบอกว่าเราออกบ้านมาตอน7 โมงแล้วจะถึงที่นี่ตอนกี่โมงนะ
เที่ยง
ถึงตอนเที่ยงแต่ถึงจริงๆนี่ก็คือตอนประมาณ
บ่ายสาม
เที่ยงเยอะเหรอทำไมมาถึงเร็วจังเลย
โอ้โห
ฉันไม่ได้แวะฉี่
ไม่ได้แวะนอนนะ
ไม่ฉันไม่ขามาไม่ได้แวะ
เออแต่ตะกี้ก็คือเราแวะทุกห้องน้ำที่มีอ่ะ
ถูก
อยู่ดีๆก็
แล้วก็แวะกินข้าวปกติฉันไม่แวะกินข้าว
เออ
เขาก็ชั่วโมงเดียวมาคนเดียวก็อย่างน้อยก็บ่ายโมง
ปกติถ้าแนทมาคนเดียวก็ถึง อันนี้กูกับแนทก็คือเปลี่ยนกันเข้าห้องน้ำแบบ
เยี่ยว
<laughs> บ่อยมากปวดฉี่บ่อยมาก
บ่อยมาก
รับบทนางท่อแตกหนึ่ง
เออ กันอยู่สองคนหน้ารถ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรต่อก็รอติดตามกันนะจ๊ะเนาะเหมือนยูทูบเบอร์ไหม
ใช่ติดตามหรอ
อ๋อแม่กูเอง <laughs> โอเคติดตามก็น่าจะเป็นแม่กูเองที่ดูลงบ้าน
หนึ่งคน
หนึ่งคนท้วน
เท่านั้น
คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตอนนี้เรากำลังจะไปเทิงเขา <laughs> เหมือนที่แนทบอกตะกี้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเทิงเขากันนะทุกคน เขาอะไรนะ เขาค้อไปไหว้พระ กรุบกริบกรุบกริบหนึ่ง ในที่สุด สภาพบ้าน
แก แต่ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขา
ต่อ เอาดิ
ไปใส่เพลงให้ด้วยนะ มันจะได้แบบมีความแบบว่าจังหวะได้หน่อย
ติดลิขสิทธิ์ไม่เข้าใจหรอ
หรอ
แป๊บเดียวไม่เป็นไร
มันต้องใส่กี่วิวอะมึง
สั้นๆ แค่หนึ่งประโยค
ได้เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวฟุตนี้กูส่งให้มึงไปตัดให้กู
สวัสดีค่ะรีวิวบ้าน
เออรีวิวบ้านวันนี้แสงสวยเหรอ
แสดงว่าข้างบ้านตรงข้ามก็คือเป็นร้านตรงในข้าวกับข้าว
อยู่ บ้านของคุณเพื่อนยานิสา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็คือขึ้นเขากันนะคะ
อืม
เออ ไม่เห็นอะไรเลยค่ะตอนนี้
เอาไปเอาไปแล้วรอก่อน ด้วย
ก็คือเจ้าของวงก็คือขับรถอยู่ ตอนนี้เราจะขึ้นเขาค้อกันนะคะทุกคน
เออเราจะไปหาจุดชมวิวก่อนหนึ่ง
อ่า อ่า อ่า
สวยมาก
สวยมาก เออ
ดูพร้อมกันอีก
ไปเลยจ้า ก็คือตุยไปแล้วหนึ่งคนข้างหลัง
เออข้างหลังก็คือไม่ไหวแล้ว
ตุยแล้ว
จะส่งงานตั้งแต่กี่โมงนะ
เออ จะส่งงานตั้งแต่เที่ยงคืน แล้วก็ผัดมาตี 2แล้ว
จน
ก็ผัดมา8 โมงเช้าทุกคนจนตอนนี้ก็ยังไม่ส่งงาน
เหี้ยมาก
แวะอ่ะ
อ้าว
เหี้ยมาก
ไปก่อนบ๊ายบาย
มึง
อะไร
ที่คาดผมกูหายไปแล้ว
อะไรนะ
กลายเป็นขยะไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ที่คาดผม
หรือว่าเขาสร้างยังไม่เสร็จ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะ ถึงแล้ว ที่วัดอะไรนะ นี่วัดอะไรนะเธอ
วัดผาซ่อนแก้ว
เอาวัดผาซ่อนแก้ว กูนึกว่าวัดเขาค้อ
ไม่ใช่
แต่ที่จะไปซื้ออะไร อ๋อจ่ายตังค่านั่นเหรอ ถึงแล้ววัดผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวจะพาไปดูจุดชมวิวกันนะจ๊ะ อ่ะมาถึง
อ้าวมึงจะไปดูวิวเหรอ
อ่ะมาดูวิวก่อนเร็ว มาดูวิวแป๊บเดียว วัดผาซ่อนแก้ว ถึงแล้วนะจ๊ะ หูยสวยมาก
อุ้ยก็คืออากาศดี
ไม่ถ่ายเหรอคะไม่เก็บฟุตเหรอ
นี่ไง นี่ไง
เก็บฟุตนี่อะไรเก็บพื้น เนี่ย บ้านก็อยู่ใกล้วัด
ตอนนี้เพื่อนก็คือหิวข้าวแล้ว กินข้าวมาตอนประมาณ เรากินข้าวมาตอนกี่โมงนะ ตอนประมาณบ่ายโมงไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เวลาก็4 โมงจะ5 โมงแล้ว หิวอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวก็จะไปกินอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ไปหาของกินรองท้องกันก่อน
เหมือนที่ลุงกูบอกเลย
อุ้ยแต่หอมนะแม่เอาดี
ตอนนี้อยากกินอะไร
ผู้ชาย
อยากกินด้วย
ไม่ใช่ละ อ่ะ มึงยังไม่อิ่มอีกเหรอ
แม่
ยัง
น้ำหนึ่งขวดก่อน
อ่ะ ไปซื้อน้ำสิจ๊ะ
น้ำขวดหนึ่งค่ะ
ไม่เอาลงมา
กินให้หมด
ขอยืมไหม
กูไม่มีคนละครึ่ง งงไหมการเรียนเขาแบบนี้
อู้ แมลงบินชนหน้า
ใช่นะ
ใจ ตกใจนะ
ตอนน้ำหน่อยฮะ
อ่ะจัดไป
ได้อยู่
สถาปัตยกรรมตรงนี้ก็คือเหมือนอยู่จีนเลยนะ
ไหนๆก็มาแล้ว
เอาแล้วเพื่อนแนท นี่ เดินออกไปกลางถนนเลยจ้า ไม่ดูอะไรแล้วจังหวะนี้ <laughs> ก็เดินออกไปกลางถนนเลยสิจ้า
อ่ะสวัสดีครับทุกคน
ถึงแล้ววัดอยู่ตรงไหน อันไหนคือวัด
เอาไม่สวยเอาใหม่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมึง
พระวัดไง
อันเนี้ยนะ
เออใช่นี่ก็คือวัดแล้ว
อันนี้ก็คือวัดแล้วเหรอ
ใช่
โอ้
แต่ตกแต่งแบบใหม่ใช่
อันนี้คือวัดนะ สวยเนาะ
ปากดีนี่แหละ โอ้ได้